ติดตั้งเงาสุดเทพครับผม โอ้โห ประกอบหน้ากากสุดเท่ โอ้โหตาวิง skill ไม้ตายครับผมเงาพายุ เฮ้ย นี่มันจักรกลซามูไร เฮ้ยจะโอ้โหดาบซามูไรชั่วพริบตา เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Mecha Colosseum ประกอบสัตว์จักรกลต่อสู้กันในตอนที่ 14 กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้ทำการปลดล็อกเจ้าจักรกลขาแมงมุม ที่ใช้พลังหอกยาวเป็นอาวุธ พลังก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรเลยนะสำหรับในวันนี้เราจะมาทำการประกอบเจ้าจักรกลตัวใหม่ เรียกได้ว่าไม่ได้ประกอบชิ้นส่วนมาสักพักเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวใหม่ที่เราจะเล่นในวันนี้นั้น จะเก่งกาจกว่าเจ้าจักรกลขาแมงมุมยังไงกันบ้างนะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เจ้าตัวนี้ก็พลัง 450,000 ส่วนเจ้าตัวใหม่ก็นี่เลยเพื่อนไรเดอร์ พลังเริ่มต้น 250,000 ค่อนข้างจะน้อยเลยนะ ใช้ 45,000 ในการปลดล็อกจัดไปสิเฮ้ยจักรกลตัวใหม่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลองนำเจ้าไรเดอร์ที่เป็นจักรกลรูปร่างผู้หญิงใช้หอกโคตรใหญ่ไปต่อสู้กันดูนะ ดูสิด่านที่ 73 โอ้โหปะทะเจ้ามังกร พลังหอกจิ้มครับผมโอ้โหโดนสาดเฮ้ยจิ้มเข้าไปอีกจึ๊ก อัตราการคิ 20% แม่โคตรน้อย เฮ้ยโอ้โหแต่ก็อึดพอสมควรนะเนี่ย ว้าว ได้เวลาการประกอบเพิ่มเติม ขอดูโฆษณาแป๊บหนึ่ง เริ่มมานะครับ ประกอบส่วนแขนไปก่อนเพื่อน อันนี้บวกคริกับบล็อกไปประกอบแขนนะผม ต่อไปก็แขนอีกข้างหนึ่ง อันนี้นี่บวกพลังโจมตี600จัดไปสิโอ้โห ต่อไปเฮ้ยนี่มันส่วนแบบว่ากระอกบวกคริตั้ง 3% เลยนะ ประกอบกระอกของเจ้าไรเดอร์ อัตราคิกับอัตราบล็อกเริ่มจะเพิ่มขึ้น เฮ้ย ต่อไปหัวหอก ทักษะใช้ง้าว โอ้โห นี่ก็คือง้าวอย่างนั้นเหรอ นึกว่าหอก ติดตั้งง้าวสุดเทพครับผมโอ้โห เฮ้ย ค่าพลังนี่เป็น 300,000 ใช้ได้นะเนี่ย skill สร้างความเสียหาย 120% ส่วน skill แรกที่เราใช้เมื่อกี้ ใช้ง้าวอันทรงพลัง damage 100% พลังนี่น่าจะยังไม่เพียงพอนะ เดี๋ยวประกอบเพิ่มขึ้นอีก เหลือชิ้นส่วนหนึ่ง หุย head armor คราวนี้เกราะหัวของจริง 8,000 นะผมหุยใช้เงินเยอะนะเนี่ยตัวนี้ เริ่มประกอบจาก โอ้โหต้นขาขวากันก่อนเพื่อน right leg armor บวกบล็อก 3% attack ตั้ง 825 ต้นขาเจ้าไรเดอร์ เหมือนเป็นการประกอบเสื้อผ้าเลยนะเฮ้ยครั้งนี้มี skill กันด้วย skill jump ประกอบต้นขาซ้ายได้ skill เฉยเฮ้ยประกอบขาซ้ายไป อุ้ย skill กระโดดต่อไปอุ้ยส่วนพุง <laughs> ต้องเรียกว่าหน้าท้องสิอุ้ยบวก cri กับบล็อกเยอะแยะมากมายเกราะหน้าท้องไรเดอร์ ต่อไปส่วนหัวสุดเท่ครับผมบวก attack ค่อนข้างจะเยอะประกอบหน้ากากสุดเท่ อุ้ยตาวิงค่าพลัง 370,000เริ่มจะเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเราก็ไปสู้กันเลยนะ skill 2เฮ้ยโดนพ่นอุ้ยนี่เงาตวัดเฮ้ยโดนอีกโอ้โหย เงาฟาด skill การกระโดดว้าว เฮ้ยกระโดดจิ้ม อย่างเท่ครับผมเอาละโอ้โหทำไมโดนอย่างเดียว ควรจะมี3 skill มาก่อนนะถึงจะพร้อมสู้เอาละตอนนี้ก็ทำการปลดล็อกน่าจะเป็นส่วนเกราะอก 8,000 ครับผมโอ้โหเหลือแบบว่าเหลือเงิน 90,000 เดี๋ยวต้องไปหาเพิ่มแล้วนะเดี๋ยวจะหมดคราวนี้ก็หน้าแข้งขวาครับผมบวก cri อีก 3% ประกอบไป ต่อไปก็หน้าแข้งด้านซ้ายบวก cri อีกแล้วเพื่อน เฮ้ยโอ้โหเริ่มเต็มตัวต่อไปก็ ส่วนด้านท้ายของเงาบวก cri 2% แล้วก็ skill Dragon Knight Slash โอ้โหพันไปเลยเพื่อน ทั้งหน้าทั้งหลังใช้ได้ใช้ได้ต่อไปเกราะอกบวกบล็อกอีก 2% คราวต่อไปนี่น่าจะเป็น skill ไม้ตายกันแล้วนะค่าพลัง 430,000 พอจะสู้ได้ครับผม skill นี้โจมตี 3 ครั้งสร้างความเสียหาย 120% ไปเลยจ้า เจ้ามังกร เฮ้ยจิ้มโจโจโอ้โหสุดยอดครับผมโอ้ยมา skill นี้อุ้ยเสียเปรียบโอ้ยโคตรแรงจึ๊กเข้าไปเฮ้ย เสียบจึ๊กจึ๊กโอ้โห โดนอีกโอ้ยอ้าวโดนอีกเพื่อนจะตาย ไฟฟ้าช็อตปึ๊บกระโดดทิ่มแม่ทำไมแบบว่าสู้เจ้ามังกรไม่ค่อยได้เลยวะเนี่ยไม่ แค่ตัวเดียวนี่ต้องให้เราประกอบจนร่างสมบูรณ์กันเลยนะปลดล็อก4ชิ้นส่วนสุดท้ายไปเลยนะ อันนี้ 9,000 ประกอบรองเท้าของเจ้าไรเดอร์กันก่อนบวก cri กับบล็อกอีกแล้วนี่รองเท้าครับผมจัดไป critical เยอะๆอุ้ยต่อไปเป็นอะไรเอ่ยมือขวาได้รับ skill ใหม่ เกราะมือซ้ายเฮ้ยโอ้ยแล้วก็คราวต่อไปต้องใช้ชิ้นส่วนพิเศษน่าใช้เหมือนกันนะชิ้นส่วนพิเศษของเจ้าไรเดอร์แต่ต้องไปเล่น Battlefield กันก่อนโอ้โหแล้วกว่าจะผ่านแต่ละตัว กว่าจะถึงเทียบพลังดูสิโอ้โห ตอนนี้นี่ค่าพลังเหนือกว่าแล้วเพื่อน HP 150,000อันนี้120,000 Attack เกือบ250,000อันนี้220,000 cri 40อันนี้ cri 20แล้วก็อันนี้บล็อก50ใช่ไหมเจ้านี่บล็อก40พอใช้ได้ลุยมาคราวนี้นี่ไม่ธรรมดาครับผมเฮ้ยกระโดดจิ้มแรงขึ้น ว้าว เริ่มจะอึดมาโดนพ่น defense หนาจิ้มจุกโจต่อไปโดนอีกโอ้โหไอ้นี่มันเป่ายิงฉุบโคตรเก่งครับผมไม้ตายไปเลยสิไม้ตายเจ้าไรเดอร์ตวัด ง้าวระเบิดเฮ้ยแบบนี้สิถึงจะเฟี้ยวด่าน74โอ้โห ปะทะเจ้านี่ skill ง้าวพายุหมุนโอ้โหเกือบครึ่งหลอดเฮ้ยแล้วก็โจมตี3ที เสียบตวัดโช กระโดดครับผมเฮ้ยอุ้ยโดนก่อนกรงเล็บฟิวเสียบลงมาโคตรแรงด่านที่76คราวนี้เจอเจ้าฉลามโอ้โห เสียบเข้าไปก่อน3จึกโอ้ยโดนตวัด skill 2ว้ายโดนครับผมกระโดดจิ้ม19,000โอ้ยโดนอีกโอ้โหแรงครับผมเจ้านี่ไม่ธรรมดาเฮ้ยได้เปรียบแล้วเพื่อนจึกจึก โอ้โหยสงสัยจะได้ใช้ท่าไม้ตายเฮ้ยระวังโอ้โหพายุ ฮึบกระโดดเสียบพลังเงาพายุหมุนตวัดจึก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  ยอดเยี่ยมจริงๆดูตัวต่อไปหน่อยสิจะบอกว่าเจ้าบ็อกเซอร์นี่เราทำการเก็บชิ้นส่วนจนได้350ชิ้นส่วนแล้วนะใช้แค่100ชิ้นส่วนในการปลดล็อกในคราวหน้าพูดเลยว่าเจ้าตัวใหม่นี่โคตรเท่แน่นอนเหมือนจะเป็นตัวที่ใช้พลังหมัดในการต่อสู้ใช่ไหมงั้นตอนนี้เราก็ไปสู้ที่ mission กันก่อนเลยเพื่อนลองเอาไปสู้กับเจ้ามังกรสามหัวเจ้ามังกรสามหัวที่ท่าทางอันตรายตัวนี้มาลองปะทะดูสิอุ้ยโดนก่อนฮึบจุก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 โอ้โหเลือดไม่ค่อยจะลด skill ไม้ตายครับผมหอกลำแสงจึกจึกจึก โดนพ่นต่อไปก็โอ้โห น่าจะไม่รอดจิ้มเข้าไป skill 3เฮ้ยโดนพ่นโอ้โห คราวต่อไปนี่มันใช้ไม้ตายแน่นอนเลยนะลูกไฟครับผมว้าวเจอไม้ตาย ครึ่งหลอดเจ้ามังกรสู้หน่อยเพื่อนนี่สายฟ้าครับผมโอ้ยโดนกระแทกไอ้สามหัวใจเย็น อย่า เจ้าไรเดอร์สู้เจ้ามังกรให้ได้นะ skill ไม้ตายครับผมง้าวพายุเฮ้ยโอ้โหแรงโคตรเอาใหม่สิอย่าง้าวหมุนโอ้โห ทำไมรู้สึกว่าเจ้านี่ล้มยากเหลือเกิน โดนอีกแล้ว โอ้โหลำแสงเกือบตาย จิ้ม หอกจิ้มหัว ไม่ ฟ้าผ่า เจอลำแสงไฟฟ้าได้มา 20 ชิ้นส่วน ไหนดูซิเจ้ามังกร อุ้ยปลดล็อกได้แล้วนี่ แต่ก็ต้องเก็บชิ้นส่วนเพิ่มนะ เผื่อว่าจะปลดล็อก skill โอเค ไปสู้ arena กันหน่อย ตัวไหนก็ได้มาเถอะ โอ้โหนี่มันร่างชิ้นส่วนเทพ ไม้ตายเลยเพื่อน จึ๊ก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 เฮ้ย กระโดดเสียบ เอาละ ตอนนี้จิ้มโจะโจะเราก็จิ้มโจะโจะคืนบ้าง <laughs> เข้าไป อุ้ย มันใช้ skill เลียนแบบ โอ้โห ว้าว โดน โอ้โหสามทีไม่รอด สู้ไม่ไหวนะ เจอแบบนี้ไป PK กันหน่อยสิ มา ขอเจอกับ อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันจักรกลซามูไร skill ไม้ตาย เงาตวัด อุ้ย เฮ้ย จะโอ้โหดาบซามูไรชั่วพริบตา โดนท่าตวัดดาบทีเดียวตายครับผม แม่ไม่ค่อยจะชนะเลยนะ โอ้โห ยังมาเจอเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้อีก ไหวไหมเนี่ยเพื่อน เฮ้ย กระทืบเท้าทีเดียวไม่รอด แม่ตายอย่างเดียวเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้าไรเดอร์ตัวนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นการประกอบชิ้นส่วนขึ้นมาได้อย่างสุดเท่สุดปังไปเลยนะ อาจจะมีอัตราการ cri และก็การบล็อกที่น้อยไปนิดหนึ่ง แต่เจ้านี่ต้องใส่ชิ้นส่วนพิเศษถึงจะมีความเทพมากกว่านี้สำหรับในคราวหน้านะครับผมเราจะมาเล่นเจ้าบ็อกเซอร์ รับรองเลยว่าประกอบชิ้นส่วนมานี่ ต้องดูอลังการไม่ธรรมดาแน่นอนเลยนะ ดูจากรูปร่างเป็นนักสู้ที่น่าจะตึงมือแน่นอน ใครที่อยากจะดูเจ้าบ็อกเซอร์ในคราวหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เดี๋ยวจะรีบมาประกอบให้ดูกัน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จูบจูบ